นะครับที่ดูไว้นะครับยี่ห้อแต่ละอันนะเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นซันตาครูซให้หมดนะ
แน่นอนเลยครับใช่แล้ว
นะ
เฮ้ยอย่าไปกำเลย
เหยียบไปเลย
แค่นี้เอง <laughs>
สบายสบาย
โอ้ ถุงมือต้องมาแล้วอย่างเงี้ย
อันด้วย
มันระยะก่อน มันไม่ขึ้นอยู่แล้ว บอกแล้ว เอาให้สุดนะเอาให้สุด
โอ้เบาเลย
โอ้เชี่ย
โอ้โหนี่พี่วีของเรา
กูจะไปได้ไหมเนี่ย
พี่วีบอก ไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ยมา
ครับ
ขอโทษทีขอโทษที
โอ้มันเว้ยนี่ อ้าวลิเวอร์พูล สุดยอดครับคืนนี้เราต้องชนะ อย่าดีใจไปเดี๋ยวก็ขึ้น
ไปเลยครับไปเลยค่ะ ไปเลยครับ
เขาจะขี่ขึ้นได้ใช่ไหม
มีอีกสองคันข้างหลัง
ครับ
มีสองคันครับ
ขวา ซ้าย ค่อยๆมาครับมองลายดีๆ
เอาเบาะลงครับเอาเบาะลง
เอาเบาะลงเลยครับ
ลงแล้วครับ
โอเคไม่ได้ก็เอาเท้านะครับให้มันมีสี่ล้อไป
ได้ครับ ไปเป็น
<laughs> เดี๋ยวมันจะมีร่องระวังนะครับ จักรยานครับจักรยานลง จักรยานลงจักรยาน จักรยาน
โอ้ย ไปไหลไปไหลโอ้โห
สุดยอดว่ะสุดยอดว่ะถูกแล้ว
โอ้โห
เยี่ยม นี่นั่นแหละ
เนี่ยขวายังไง
ต้องแทบไม่เห็นเลยนะ
น่ะ
ไม่กล้าเลย
ซ้ายเป็นเหว
ถูกต้องถึงได้ตะโกน
ไปแล้วครับตะกี้